Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลง
บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลย คนมันเกรงใจก็คงต้องกินตามเคยอกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ วันตรุษสงกรานต์ข้างบ้านเชงเม้งตีละกาขึ้นเหล่าเต็งไปเปิดแบล็คขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มนั่งรถเมล์รถเบนซ์ก็เมาอ้วกทุกรายไปชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออก ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก Let's slow it down little bit ขึ้นให้สุดต้องลงให้นิด
ช้าไว้นิดได้ไหมพี่
Let's slow it down little more ขับรถเมาเหล้าเป่าแอลกอฮอล์
เร็วไปเร็วไปช้าลง
บรรยากาศแสนดีเพื่อนก็เชียร์จังเลย คนมันเกรงใจก็คงต้องกินตามเคยอกหักทุกทีรู้ว่ามีแฟนใหม่ ใครจะตกงานหรือว่าขึ้นบ้านใหม่ วันตรุษสงกรานต์ข้างบ้านเชงเม้งตีละกาขึ้นเหล่าเต็งไปเปิดแบล็คขวดใหญ่ร่ำรวยเงินทองหรือว่ามองปลาเค็มนั่งรถเมล์รถเบนซ์ก็เมาอ้วกทุกรายไปชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลง ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลง ออกกำลังกายมีเข้าก็ต้องมีออก ออกแล้วก็เข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออก
ทุกคนมากินแกงเห็ดกะติกกัน อุ้ย เปรี้ยวๆ เค็มๆ แกงเห็ดผึ้งนะคะ ติ๊กต้องใส่มันมะขามนะคะ แล้วก็ปลาร้า แค่นั้นเลย อร่อย อร่อย อยากให้ดูสวิตเซอร์แลนด์อากาศดีมากเลยค่ะ เป็นไง วิว วิวทานข้าวนะคะ แดดดีมาก ลูกสาวก็อยู่นี่ ไอ้สวัสดีค่ะหนูดี นี่นะคะ สวิตเซอร์แลนด์วันนี้ อากาศดีมากทุกคน มาทานข้าวกันติ๊ก เนี่ย ฝนไม่ตกแต่ก็เออ เย็นอยู่นะคะ แต่ก็ อืมเย็นอยู่ประมาณ อากาศอะสิบสี่นะสิบสี่ สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยสิบสี่สิบสามนะ อู้ร้อนๆเลยค่ะ แกงเห็ดอืมควัน <laughs> มีแนวโน้มที่จะ ลวกปาก อืมอันนี้ติ๊กไปเก็บไว้งวดที่แล้วนะคะ โอ้โหคือน้ำลาย เพราะว่าเก็บเสร็จแล้วติ๊กก็จะมาแช่แข็งแบบนี้แหละค่ะ เวลาหน้าหนาวก็จะมีกิน ตลอดทั้งหน้าหนาวนะคะ แล้วค่อยไปเก็บใหม่ เต็มตู้เย็นเลยขอบอกวันนั้นได้มาเท่าไหร่ ยี่สิบกิโลโอ้ยสนุกมาก อ้ายชื่นใจ มา ดูสิเห็ด ตะมุตะมิ อุ๊ยร้อนแน่เลย ร้อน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 แน่เลย ติ๊กชอบกินอย่างนี้นะคะ แกงใส่มะขาม ปลาร้า อืม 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 โอ้ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย อืม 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 เกินคำบรรยาย อร่อย อร่อยมาก อืม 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 ไม่รู้จะพูดคำไหน อืม ติ๊กใส่แค่ มะขามเปียก ใช่ไหม แล้วก็พริกตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ปลาร้า อุ้ย อร่อย อืม อืม ชื่นใจมาก อืม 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 จะรสชาติออกแบบ เปรี้ยวๆนะคะ เห็ดตัวนี้ที่จะแกงจะเปรี้ยวอย่างเดียว อืม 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 เวลาไปเก็บเห็ดอะค่ะ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเห็ด บางเห็ดหน้าตาคล้ายกันมากนะคะ แต่ว่า เห็ดผึ้งหวานเนี่ย เขาจะออกกันเป็นกลุ่มนะคะ จะไม่แบบโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย จะออกกันเป็นกลุ่ม อืม เวลาเก็บเห็ดก็ต้องเก็บเห็ดที่ตัวเองรู้จักนะคะ เก็บมั่วตัวไม่ได้นะคะ อันตราย อืม มันกรอบกรุบๆเลยค่ะ ขนาดลวกแล้วนะคะ ลวกแล้วแช่แข็ง กรอบมาก อืม อืม อ่ะ นะตะมุตะมิ อืม อืม ว้าว อืม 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 อร่อย ไม่อยากอิ่มแล้ว อากาศดีมากวันนี้บ่ายๆจะเข้าซูริก ไปร้านเอเชียช็อปไปหาซื้ออะไร ไปหาเม็ดสตอค่ะ อืม อร่อยมาก ไม่รู้จะพูดคำไหนอะค่ะ ได้กินได้อะไรกินกันบ้างคะ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามติ๊กกี้ด้วยนะคะ สบายสบายสไตล์ติ๊กกี้นะคะ ติ๊กกี้อยู่เมืองสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ก็ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่งวดหน้าค่ะ บ๊ายบาย